ตอนที่ห้าชื่อตอนว่า ราชโองการถอนหมั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้เหลียนฮวากับหงจินตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก พวกนางไม่อยากจะทำสิ่งใดทั้งสิ้น นอกจากการเข้ามาเปลี่ยนน้ำชา และนำของว่างมาให้ฝูสู้สู้ทานก็เท่านั้น ดังนั้นช่วงเวลานี้จึงเป็นโอกาสดีที่เว่ยซูเมิงสามารถทำอะไรก็ได้ ได้อย่างสะดวกขึ้นอยู่ภายในห้องของนางเองหลังจากนั่งสมาธิฝึกตนได้ระยะเวลาหนึ่ง หญิงสาวก็ออกจากฌาน เมื่อร่างกายนี้กับจิตวิญญาณของนางสามารถรวมเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้แล้ว เว่ยซูเมิงจึงค่อยวางใจ บาดแผลที่ถูกฝูกงจ้านจ้วงแทงก็หายดีแล้ว เนื่องพลังปราณที่เพิ่มสูงขึ้นไปอีกขั้นของนางเช่นกัน เวลานี้ยังไม่ถึงเวลาอาหารค่ำ เว่ยซูเมิงจึงเดินสำรวจรอบๆห้องเป็นการฆ่าเวลานอกจากโต๊ะกลมกลางห้องที่ดูมีราคามากที่สุดโต๊ะหนึ่ง สิ่งอื่นแทบเรียกได้ว่าจัดหามาให้ครบถ้วนก็เท่านั้น เว่ยซูเมิงกวาดสายตามองไปโดยรอบ ก่อนที่จะเห็นบางอย่างที่สะดุดตาเข้า มันถูกวางเอาไว้ตรงปลายเตียงเยื้องไปทางด้านขวา ของสิ่งนี้ไม่มีอะไรโดดเด่น และดึงดูดสายตาแต่อย่างใด มันก็คือตู้ไม้แดงเก่าคร่ำครึใบหนึ่งก็เท่านั้นเอง เว่ยซูเมิงเดินตรงไปยังประตูบานนี้ทันทีประตูของตู้ไม้แดงใบนี้ถูกแกะสลักออกมาได้อย่างงดงาม มันถูกแกะสลักเป็นรูปดอกไม้วิญญาณกับหญ้ามรกตที่แสนจะเข้ากัน เว่ยซูเมิงตรงเข้าไปลูบไล้ตู้ใบนี้ด้วยความสนใจ ครั้นเปิดออกดูจึงเห็นว่าตู้ใบนี้เป็นตู้ที่มีไว้สำหรับเก็บเสื้อผ้า เอี้ยมตัวใน ถุงเท้า และเครื่องประดับบางส่วนของนางเอง ถึงจะเป็นอย่างนั้น แต่เว่ยซูเมิงก็ยังรู้สึกได้ว่าตู้ไม้แดงแกะสลักใบนี้มีอะไรที่ไม่ธรรมดา นางใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อไม่พบอะไรผิดปกติ จึงได้แต่ถอนใจ แล้วหมุนตัวกลับมาอีกครั้ง ระหว่างนั้น หญิงสาวไม่ทันสังเกตเห็นว่า ที่แขนขวาของตน ปรากฏรัศมีสีแดงเปล่งแสงขึ้นมาแวบหนึ่ง ก่อนที่มันจะจางหายไป รัศมีสีแดงนั้นเหมือนกับรัศมีสีแดงของดอกไม้วิญญาณ ไม่นานหลังจากนั้น ที่หน้าห้องก็มีคนเดินกลับมาเว่ยซูเมิงรู้ว่าจะต้องเป็นนางกำนัลทั้งสองคน เหลียนฮวา ข้าหิวแล้ว เจ้ารีบไปเตรียมมื้อค่ำมาให้ข้าเร็วเข้า หญิงสาวสั่งให้นางกำนัลที่ยืนรอรับใช้อยู่ด้านนอก กลับไปทำงานอีกครั้ง นางตัดสินใจแล้วว่าจะฝึกตนเพิ่มอีกนิด เพื่อให้ร่างกายนี้สามารถรองรับธาตุไฟของนางได้อย่างพอดี ร่างกายนี้ขององค์หญิงฝูสู้สู้แต่เดิม ก็มีความลับอยู่มากมาย ฝูซูซูคือผู้มีพลังธาตุทั้งห้าสมดุลกันมากที่สุดเท่าที่เว่ยซูเมิ่งเคยพบเห็นมา ดังนั้นไม่ว่าการฝึกปราณธาตุใดขอเพียงนางได้ศึกษาอย่างถูกวิธีแล้วล่ะก็ นางก็สามารถกลายเป็นผู้ฝึกตนสายลมปราณได้ทั้งสิ้น จากจุดนี้เองทำให้เว่ยซูเมิ่งเริ่มสงสัยแล้วว่า แท้ที่จริงแล้วนั้น องค์หญิงสิ้นราชวงศ์ผู้นี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เพคะองค์หญิง หม่อมฉันจะรีบไปที่โรงครัวแล้วจะรีบกลับมา เหลียนฮวารับคำก่อนที่จะให้หงจินอยู่เฝ้าหน้าห้องให้ดี และอย่าให้ใครเข้าไปด้านใน หงจินรับปาก แต่เมื่อคล้อยหลังเหลียนฮวาไปแล้ว นางก็ได้หายตัวไปทันที ครึ่งเค่อต่อมากลับกลายเป็นว่าผู้ที่นำอาหารมื้อค่ำเข้ามาให้เว่ยซูเมิงก็คือหงจินไม่ใช่เหลียนฮวา นางเคาะประตูห้อง รอให้องค์หญิงเอ่ยอนุญาตแล้วจึงประคองถาดใส่อาหารเข้าไปด้านใน เหลียนฮวาเล่าเว่ยซูเมิงถามถึงเหลียนฮวาทันทีเมื่อไม่เห็นนาง เหลียนฮวาให้หม่อมฉันมาเรียนกับองค์หญิงว่า นางมีธุระด่วนต้องออกไปทำจึงให้หม่อมฉันนำมื้อค่ำเข้ามาให้องค์หญิงแทน หงจินวางถาดอาหารลงบนโต๊ะกลางห้อง ก่อนที่จะถอยหลังออกมา นางไม่จำเป็นต้องคอยดูสีหน้าองค์หญิงของฝูซู่ซู่ว่าองค์หญิงจะรู้สึกอย่างไร อีกทั้งงานที่นางได้รับมอบหมายมาให้ทำก็เพียงแค่เฝ้าหน้าประตูห้องให้ดีเท่านั้น หลังจากที่หงจินก้าวออกไปแล้ว สองตาของเว่ยสู่เมิงก็เปล่งประกายขึ้นมา นับวัน สาวใช้สองคนนี้ของนาง เริ่มจำไม่ได้แล้วว่าใครคือผู้ที่เป็นนายของตนมากขึ้นทุกที บัญชีนี้เห็นทีว่านางจะต้องรีบจัดการ เว่ยสู่เมิงลองคิดดูว่า นางจะวางแผนการสั่งสอนนางกำนัลคู่นี้อย่างไร หลังทานมื้อค่ำเสร็จก็เป็นเวลาเข้าฌานของเว่ยซูเมิงอีกครั้ง ร่างกายของฝูซู่ซู่กำลังปรับเข้ากับธาตุไฟได้ดีทว่าความเร็วในการเลื่อนขั้นก็ยังต่ำกว่าเกณฑ์ทั่วไป ดีที่ว่าในแขนขวายามนี้มีโครงกระดูกไม้แดงเพิ่มเข้ามา สิ่งนี้ทำให้เว่ยซูเมิงสามารถสร้างเปลวไฟระดับต้นขึ้นมาที่ปลายนิ้วได้ แม้การฝึกตนในแต่ละขั้นจะไม่ได้รวดเร็วนัก แต่ก็นับได้ว่ามีความก้าวหน้าเช่นกัน ขอเพียงแค่นางมีความพยายาม นางก็จะสามารถกลับไปเป็นผู้ฝึกตนธาตุไฟขั้นลิขิตระดับกลางได้อีกครั้งแน่นอน เว่ยซูเมิงคาดว่า หลังจากนี้อีกประมาณครึ่งเดือน นางคงเลื่อนขั้นจากปราณก่อร่างระดับสูง ไปเป็นปราณลิขิตระดับต้นได้ นางฝึกตนอยู่แต่ในห้องไม่ยอมออกมา จนกระทั่งเหลียนฮวากลับมาแล้ว เว่ยซูเมิงก็ยังไม่ออกจากฌาน หลังจากนั้นอีกไม่นานที่เรือนใหญ่ของจวนก็ให้สาวใช้หน้าตาดีคนหนึ่งมาเยือนที่เรือนของฝูซู่ซู่ทันที สาวใช้คนนี้มีชื่อว่าเสี่ยวเยี่ยน เป็นสาวใช้ต้นห้องควบคู่กับสาวใช้ประจำตัวของฝูกงจาน ฮูหยินใหญ่กับฮูหยินรองของราชครูเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสามปีก่อนพร้อมกัน เขาไม่ปรารถนาที่จะแต่งตั้งฮูหยินคนใหม่ ดังนั้นข้างกายของเขาเวลานี้จึงมีสาวใช้คนสนิทแค่เพียงคนเดียวเท่านั้น องค์หญิงเพคะ ท่านราชครูมีความบางอย่างให้แม่นางเสี่ยวเยี่ยนนำมาบอกกับท่าน ท่านให้แม่นางเสี่ยวเยี่ยนเข้าไปด้านในได้หรือไม่ เหลียนฮวาที่กลับมาจากการออกไปทำธุระนอกจวนแล้วส่งเสียงเข้ามา เวลานั้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่เว่ยซูเมิ่งกำลังออกจากฌานพอดี ในที่สุดเว่ยซูเมิ่งก็ลืมตา นางยังคงนั่งอยู่ในท่าทำสมาธิ ก่อนที่จะเปล่งเสียงออกไป ให้นางเข้ามาได้ เหลียนฮวาผลักประตูให้เสี่ยวเยี่ยนเข้าไป สาวใช้คนนี้มีหน้าตาจิ้มลิ้มงดงามกระจ่างตา เสียดายที่นางมีท่วงท่าหยิ่งทะนงจนเกินไป เสี่ยวเยี่ยนปลายตามองเว่ยซูเมิ่งราวกับว่า นางต่างหากเล่าที่เป็นคนสำคัญของจวนราชครูแห่งนี้ เว่ยซูเมิ่งพันหรี่ตาแล้วลอบสังเกตเสี่ยวเยี่ยนไปพร้อมๆกัน เจ้ามีอะไรก็ว่ามา ข้าอยากจะพักผ่อนเต็มที เสี่ยวเยี่ยนเชิดหน้าขึ้น ไม่ยอมย่อกายลงคำนับผู้เป็นนายแต่อย่างใด กราบทูลองค์หญิง ท่านราชครูให้องค์หญิงไปพบที่ห้องโถงเพคะ ทั้งยังบอกอีกด้วยว่า องค์หญิงจะต้องเสด็จไปเดี๋ยวนี้ คำพูดคำจาที่เอ่ยออกมา แม้จะแสดงความเคารพอยู่ในที แต่เว่ยซูเมิ่งก็รู้สึกว่าเสี่ยวเยี่ยนกำลังข่มตน คนเช่นนี้คงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เสี่ยวเยี่ยนเมื่อเห็นประกายตาของเว่ยซูเมิ่งเปลี่ยนไปนางก็เริ่มไม่สบายใจ ท่านจะไปหรือไม่ เว่ยซูเมิ่งคลี่ยิ้มออกมา เสี่ยวเยี่ยนเมื่อไม่ได้รับคำตอบ นางก็ยิ่งกระวนกระวาย องค์หญิงฝูสู้สู้นี่เป็นคำสั่งของนายท่าน อ๋อ ไม่ใช่คำสั่งของราชครูหรอกหรือ ประโยคนี้ของเว่ยซูเมิ่งทำให้เสี่ยวเยี่ยนหน้าม้าน นางเป็นแค่เพียงสาวใช้ข้างห้อง มีสิทธิ์อะไรมาเรียกฝูกงจ้างว่านายท่านอย่างสนิทสนมถึงขั้นนี้กระทั่งเหลียนฮวากับหงจินที่ยืนฟังอยู่หน้าห้อง ก็ยังสมเพชนาง เอาล่ะ เจ้ากลับไปบอกพ่อบุญธรรมเถิดว่าข้าจะรีบตามไป เว่ยซูเมิ่งต้องการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเสียใหม่อีกครั้ง เช่นนั้นหม่อมฉันทูลลา เสี่ยวเยี่ยนแม้ไม่พอใจแต่นางก็ต้องยอมถอยออกไป หงจินเจ้าเข้ามาช่วยข้าแต่งตัว หงจินรีบเข้ามาทันที เมื่อสวมใส่อาภรณ์ชุดใหม่ แต่งหน้าทำผมให้กับองค์หญิงฝูสู้ๆเสร็จแล้ว หงจินก็แทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง องค์หญิงฝูสู้ๆที่ยืนอยู่ตรงหน้านางในตอนนี้ ช่างสง่างามและมั่นคงดุจหินผา ไม่ได้มีความน่ารักสดใสของหญิงสาววัยแรกแย้มหลงเหลือเอาไว้อีกเลย นางสมกับที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในราชวงศ์ที่มีอำนาจอย่างแท้จริง เอาล่ะ พวกเจ้าทั้งสองก็รีบตามเข้ามา เว่ยสู่เมืองพร้อมแล้วกับการเผชิญหน้ากับทุกคน ณ ห้องโถงใหญ่ ห้องโถงที่โอ่อ่าหรูหรา บนพื้นปูด้วยพรมอย่างดี มีเก้าอี้สิบสองตัววางขนานกันทั้งสองด้าน แต่ละตัวล้วนแกะสลักเป็นลวดลายงดงามจากฝีมือภายในวัง เสริมให้ภายในห้องดูโดดเด่นและวิจิตรงดงาม ยามนี้ในห้องโถงมีคนนั่งพูดคุยกันแค่เพียงสองคน ผู้ที่นั่งอยู่ในตำแหน่งประธาน ก็ไม่ใช่คนที่แปลกหน้าของคนในจวนแต่อย่างใด บุรุษสูงศักดิ์ผู้นี้คือท่านอ๋องหกน้องชายร่วมมารดากับฮ่องเต้องค์ปัจจุบันนั่นเอง เขามีนามว่าเซียวอินเฟย ท่านอ๋องหกประคองถ้วยน้ำชาขึ้นดื่มอย่างสง่างาม ดวงตาเย็นชาคู่นั้นแทบไม่เหลือบมองไปทางใด ราวกับว่าของที่ที่เห็นอาจทำให้ดวงตาคู่นี้แปดเปื้อนเข้า เซียวอินเฟยขึ้นชื่อว่าเป็นท่านอ๋องที่นิยมชมชอบแต่ของสวยงาม กระทั่งคนในจวนก็ต้องคัดสรรมาเป็นอย่างดี แค่ยามเฝ้าหน้าประตูตำหนักยังต้องคัดแล้วคัดอีกกว่าจะได้ตัวมา ผู้ที่หน้าตาไม่งาม ไม่มีสิทธิ์ออกมายืนเสนอหน้าต่อหน้าท่านอ๋องหกได้ เมื่อมองไปรอบตัวจึงเห็นว่าสาวใช้ที่อยู่ในห้องโถงในวันนี้ ก็ล้วนแล้วแต่งดงามชวนมองทั้งสิ้น คนที่อ่อนเยาว์ที่สุดแม้ยังไม่ถึงขั้นเรียกได้ว่างาม แต่ก็ยังดูกระจ่างตา กระทั่งเสี่ยวเยี่ยนที่งามอยู่แล้ว นางก็ยังกลับไปแต่งหน้าทำผมเสียใหม่ เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นมาอีกขั้น ผู้ที่นั่งอยู่ในตำแหน่งที่รองลงมา ก็คือฝูกงจ้านบิดาบุญธรรมของฝูสู้ๆนั่นเอง เขาแต่งกายด้วยอาภรณ์สีน้ำเงินอมฟ้า ยามนี้เมื่อเว่ยซูเมิ่งเดินทางมาถึง เขาจึงเริ่มให้ความสนใจ เหตุใด องค์หญิงจึงได้เสียมารยาทเช่นนี้ ท่านองค์หกประทับอยู่ที่นี่ เจ้าไม่รีบทำความเคารพพระองค์อีกเร็วเข้า สิ้นคำพูดของราชครู เซียวอินเฟยก็เหลือบตามองมา ทันใดนั้น ภาพของเว่ยซูเมิ่งก็สะท้อนเข้าสู่สายตาของเขา นี่เป็นครั้งแรกที่ท่านอ๋องหกรู้ว่า อะไรคือความงดงามที่แท้จริง เป็นความงามที่สงบนิ่งและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน เขาจำได้ว่าเคยพบนางสองสามครั้งเมื่อนานมาแล้ว ในตอนนั้นแม้นางจะงดงาม แต่ก็ไม่ถึงขั้นทำให้ตนตกตะลึงได้เหมือนกับวันนี้ เว่ยซูเมิ่งเองก็ลอบพิจารณาท่านหงอกอย่างละเอียดเช่นกัน ชายหนุ่มผู้นี้มีรูปร่างสูงโปร่งเพรียวบาง อีกทั้งยังมีใบหน้าที่งดงาม ทำให้นางเริ่มจะเข้าใจขึ้นมาบ้างแล้วว่า ที่ตำหนักของท่านอ๋องหกต้องคัดคนเข้าทำงานเป็นพิเศษ เป็นเพราะว่าอะไร หลังจากนั้นอีกไม่นาน ด้านนอกห้องโถงก็มีสาวใช้เข้ามารายงานว่า รัชทายาทแคว้นปี้เฉินก็เดินทางมาถึงแล้วเช่นกัน ฝูกงจ้านรีบส่งคนไปเชิญรัชทายาทเข้ามา กวนจื่ออิงเมื่อได้เห็นเว่ยซูเมิ่งในค่ำคืนนี้ เขาถึงกับชะงักเท้าไป ชายหนุ่มแกล้งทำเป็นไม่สนใจนาง และเดินผ่านร่างของนางไปทันที เว่ยซูเมิ่งลอบเบ้ปากออกมา ราชครูฝู เชิญให้ราชทายาทแคว้นปี้เฉินนั่งลงใกล้กับท่านอ๋องหกในตำแหน่งที่เท่าเทียมกัน ระหว่างนั้นเว่ยซูเมิ่งเองก็เอาแต่จ้องมองเขาไม่วางตา ราชทายาทแคว้นปี้เฉินหมุนหัวแหวนที่ข้อนิ้วเล่น ทำราวกับว่าไม่ได้ใส่ใจ ราชครูฝู ช่างอบรมบุตรีบุญธรรมได้ดีเสียจริง นางถึงกับรู้จักที่จะมองหน้าค่ะคำชมนี้เกรงว่านี่คงเป็นเพียงแค่การตำหนิเท่านั้น เว่ยซูเมิ่งรู้แล้วว่าตัวเองค่อนข้างเสียมารยาทไป ฝูสู้สู้คำนับรัชทายาทแคว้นปี้เฉิน นางย่อกายลงอย่างขอไปที แม้แต่คำที่ใช้เรียกขานเขาก็ยังเปลี่ยนไปเหมือนกัน หญิงสาวไม่ได้เรียกเขาว่าพี่จืออิงอีกแล้ว กระทั่งความงามอันจืดชืดก่อนหน้าของนาง ที่กวนจืออิงเคยแอบขัดตาก็จางหายไป รัชทายาทแคว้นปี้เฉินไม่ยอมรับว่า เขาเองก็กำลังเริ่มให้ความสนใจองค์หญิงคนนี้ขึ้นมา เมื่อเห็นว่าทุกคนมากันครบแล้ว ท่านอ๋องหกก็รีบทำหน้าที่ของตนทันที ฝูซูซูรับราชโองการ น้ำเสียงของเซียวอินเฟยเป็นการเป็นงานและทรงพลัง เมื่อสิ้นเสียงลง เว่ยสูเมิงกลับไม่ลนลานหรือว่าตกใจ นางแค่เพียงกวาดสายตามองทุกคนที่อยู่ในห้องโถง ก่อนที่จะคลี่ยิ้มออกมา เป็นรอยยิ้มที่ทำให้ความเร็วในการเต้นของหัวใจของบุรุษทุกคนเปลี่ยนไป เว่ยสูเมิงคาดเดาได้หลายส่วนแล้วว่า ราชโองการฉบับนี้ต้องการให้นางกับราชทายาทแคว้นปี้เฉินได้ถอนหมั้นกัน เพราะมีเพียงหนทางนี้ทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้องค์หญิงใหญ่สามารถครองรักกับบุรุษในใจได้อย่างเปิดเผย ดังนั้นนางจึงยอมคุกเข่าลงเพื่อเตรียมรับราชโองการ ขอฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ท่านอ๋องหกคลี่ราชโองการออกอ่านอย่างไม่ติดขัดด้วยน้ำเสียงที่น่าฟัง ฝูซูซูมีร่างกายอ่อนแอ ไม่อาจให้กำเนิดบุตรหรือธิดาได้ จึงเป็นที่น่าเสียดาย ข้อตำหนินี้เห็นสมควรอนุญาตให้การมั่นหมายกันระหว่างสองแคว้นสิ้นสุดลง ฝูซูซูรับราชโองการ สิ้นคำพูดของท่านอ๋องหก กลับไม่มีผู้ใดรู้สึกแปลกใจ เว่ยสูเมิงเงยหน้าขึ้นมองไปทางกวนจืออิง เห็นฝ่ายนั้นยังคงนิ่งเฉยเช่นกัน อะไรคือร่างกายอ่อนแอจนไม่สามารถมีบุตรธิดา เกรงว่านี่คงเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง ที่ฮ่องเต้เซียวเทียนคงหยิบยกขึ้นมาก็เท่านั้นเอง ฝูซูซูรับราชโองการ ขอพระองค์ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี เว่ยซูเมิงยื่นมือออกไปรับราชโองการ ใบหน้าของนางยังคงสงบนิ่ง กระทั่งแววตาก็ยังไม่เห็นถึงความเสียใจ การแสดงออกเช่นนี้ของนางทำให้รัชทายาทแคว้นปี้เฉินรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก นางเคยรักเขาจนถึงขั้นไม่ลืมหูลืมตา เมื่อเห็นท่าทางยามรับราชโองการที่ไม่แยแสของนางเช่นนี้ ย่อมทำให้ความมั่นใจของบุรุษเพศลดทอนลงไป หากไม่มีอะไรอีกแล้ว ลูกเห็นจะต้องขอตัว ท่านอ๋องหกและราชทายาทแคว้นปีเฉิน ข้าขอทูลลา เว่ยซูเมิงไม่อยากรั้งกายอยู่แม้เพียงเสี้ยววินาที พวกเขาได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว นางเองก็ได้เช่นกัน ก่อนหน้านี้นางยังปวดหัวอยู่เลยว่า ตัวเองจะหาทางถอนหมั้นกวนจืออิงได้อย่างไร บุรุษที่ถูกสตรีอื่นใช้งานมาแล้ว ยิ่งดูไปก็ยิ่งน่าเสียเสียน ช้าก่อนองค์หญิงน้อย เรายังมีราชโองการอยู่อีกฉบับหนึ่งที่ต้องประกาศให้เจ้าฟัง เซียวอินเฟยรั้งนางเอาไว้ก่อนที่หญิงสาวจะก้าวพ้นประตูห้องโถงไป เว่ยซูเมิ่งชะงักเท้าลงและหมุนตัวกลับมา นางเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งขึ้นมา นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หัวใจของท่านอ๋องหกรวมทั้งรัชทายาทแคว้นปี้เฉินถูกนางขโมยไปทว่ายังดีที่พวกเขามีความทะเยอทะยานมากกว่าความรักใคร่จึงสามารถเรียกสติกลับคืนมาได้ทันเว่ยซูเมิ่งเดินกลับเข้ามาในห้องโถงอีกครั้งอย่างไม่รีบเร่ง นางคุกเข่าลงเตรียมพร้อมรับราชโองการ นางได้จดจำเอาไว้แล้วว่า นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่นางต้องคุกเข่าให้ฮ่องเต้องค์นั้น เพื่อเป็นการชดเชยให้กับองค์หญิงฝูซู่ซู่ที่ต้องยุติการมั่นหมายลงฮ่องเต้ทรงมีพระเมตตาขอมอบสมรสพระราชทานระหว่างองค์หญิงฝูซู่ซู่กับท่านแม่ทัพกู่ป๋อเหวินให้องค์หญิงแต่งเข้าจวนตระกูลกู่ทันที เมื่อแม่ทัพกู่เดินทางเข้าประตูเมืองหลวงมาถนนทุกสายให้ราษฎรออกมาร่วมกันแสดงความยินดีกันอย่างพร้อมเพรียง จบราชโองการ ราชโองการฉบับนี้ตั้งหากเล่าที่ทำให้เว่ยซูเมิงตกใจได้อย่างแท้จริง